วันนี้เราทำเมนูอะไรครับ
ผัดมาม่าขี้เมา
มาม่าผัดขี้เมา
มาม่าผัดขี้เมา
ก็มี เครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกทีว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับ
ค่ะ เนื้อไก่บดค่ะ
อะไรอีก
มีกุ้ง
อยู่ไหนเอ่ย
กุ้ง
อ้าวกุ้งให้ดูด้วย
กุ้ง
มีกุ้ง มีไก่บดนะครับอันนี้กุ้งตัวใหญ่เนาะกุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำ
กุ้งทะเล
กุ้งทะเล
แล้วก็มีน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
มี
มีอะไรอีก
มีถั่วฝักยาวนี่ค่ะถั่วฝักยาว หอมใหญ่ข้าวโพด
ถั่วฝักยาว หอมใหญ่ข้าวโพด นะครับแล้วก็
มีพริก พริกที่หั่นแล้วค่ะพริก ครับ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  ครับครับครับ
โอเคเอาใหม่
แล้วก็
มีพริก
พริก ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี นะครับทวนนะครับอันนี้มี ถั่วฝักยาวหอมใหญ่
ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนนะครับและอันนี้ก็มีพริก มีต้นหอมมีผักชีนะครับมาม่า
มาม่าลวกแล้ว
นะครับเส้นมาม่าลวกแล้วนะครับอาจจะเป็นเส้นอื่นก็ได้ นะครับอันนี้เราใช้เส้น
มาม่า
นะลวกเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้อะไร
ก็ใบกะเพรา
แล้วก็มีใบกะเพรานะครับครับผม
แล้วไข่ไก่
ครับก็มีไข่ไก่ด้วย ไข่ไก่2ฟองเดี๋ยวมา50ก่อนเดี๋ยวพอผัดได้ที่ใช่ไหมครับตอนนี้กุ้งเริ่มสุกแล้วไก่ก็เริ่มสุกเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้ว ใส่อะไรต่อครับ
ใส่ผักค่ะที่เตรียมไว้
มีอะไรบ้าง
มี ข้าวโพดถั่วฝักยาวแล้วก็ หอมหัวใหญ่ ใส่หมดเลยนะคะ
เยอะนะ โอ้
แล้วแต่ตามขนาดถ้ามาม่าห่อเดียวก็ใส่ตามขนาดก็ชอบผักมากแล้วแต่เราอ่ะ เราชอบกินผักเยอะเราก็ใส่ผักเยอะ
ใช่ไหม มาแล้วครับ ลูกชายเดินมาแล้วครับ
หมาเขาลงแม่เลย
มาแล้วครับ ลูกชายมาแล้วครับ ตอนนี้ลูกก็ออกมาเล่นน้ำอยู่ครับ เตรียมที่จะกินข้าวแล้วครับ ซนน่าดูเลยครับเนี่ย เด็กคนนี้ซนน่าดูเลยครับปิดน้ำลูกปิดน้ำ
อย่าเปิดเองเบาๆพอ
เปิดเบาๆเปิดเบาๆปิ๊งปิ๊ง เก่งมากเลยเด็กชายคนนี้ โอ้โห กลิ่นเริ่มส่งกลิ่นหอม
โอ้ไม่ต้องให้สุกมากก็ตู้เย็น ใส่เส้นมาม่าค่ะ
ไงเขาต้องใส่เดี๋ยวต้องใส่เทียน
ให้มันติดค่ะไม่
เอาใหม่ไหม
ใส่
ขั้นตอนต่อไปทำไงครับ
นำเส้นมาม่าไปใส่ได้เลยค่ะ
นำเส้นมาม่าที่เราลวกแล้วมาใส่
ลวกแล้ว
โอ้โห เริ่มน่ากินแล้วครับ เริ่มน่ากินแล้วนะครับ ว้าว แล้ว กุ้งเยอะมากเลยตัวก็ใหญ่ด้วย นะวันนี้อาหารเย็นสำหรับครอบครัว เรียกว่าประมาณสัก
ผัดขี้เมา
ตอนนี้เราผัดของลูกไปแล้วไม่มีพริกไม่ใส่พริกไม่เผ็ดว่างั้น
ใช่เดี๋ยว
อันนี้ของเราเองนะครับ
เบาไฟ
สีไฟใช่ไหม
หรี่ไฟหน่อยค่ะ
ต้องลองเดี๋ยวต้องลองอีกสัก5 นาทีได้กินแล้วเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
เยอะจัง
ยังไม่ใส่ไข่เลยเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่ไข่เลย ก็เอาขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ผัดไข่ลงไป
ข้างๆก็ได้ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวไข่มันยังไม่สุก แล้วแต่นะ
สุกๆอยู่กระทะนั่น น้ำตาล
หรือว่าเราชอบแบบหวานเราก็ใส่น้ำตาลเพิ่มขึ้นนิดนึง
ค่ะตามความชอบเราอะค่ะ
นะ ชอบเค็มก็ตามเค็มไปเลย
เค็มเยอะหน่อย
นะแต่ว่ามาม่านี่ใส่เค็มมากก็ไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่มาม่ามันก็รสชาติ ออกเค็มๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วเป็นเส้นบะหมี่อะไรก็ได้นะ
เส้นอะไรก็ได้
เราเรียกกันจนติดปากว่ามาม่า
ผัดขี้เมา
จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้เส้นมาม่าด้วยนะเนี่ย ไข่ไก่มา ตอกใส่ลงไป
ตอกใส่ค่ะ
นะ
ก็เดี๋ยวก็กบ
สมบูรณ์แบบด้วยการใส่ไข่ไก่ลงไป ไข่เริ่มสุกก็พลิกกลับไปใช้ได้ใช่ไหม
แล้วก็ใส่ใบกะเพรา
อ๋อไม่ได้เลยต้องอย่าลืมใบกะเพรา ไม่งั้นจะไม่ใช่ผัดขี้เมา ไม่จี๊ดจ๊าด
ใช่
บางคนอาจจะใช้มะนาวบีบไปได้เนาะ มะนาวบีบเวลากินต่างหากเป็นจานๆนะ
เออ ได้ได้อยู่
ผัดขี้เมาแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยว เริ่มสุกแล้วนะครับไข่เริ่มสุกแล้วก็เอา
ก็
นะ
อีกอย่าง
ผัดของเราเข้าไปหมกไว้
หมกไว้ค่ะ
ส่งกลิ่นหอม โอ้ใช้ได้เลย
เทียมเจียวค่ะ
เจียวนะครับก็มีการโรยกระเทียมเจียวเพิ่มขึ้นไปอีก
เจียวให้หอมๆมันรสชาติ
จะได้หอมๆชื่นใจ
อืม
สังเกตว่า ไข่ที่เราหมกอยู่ข้างล่างเนี่ย มันเริ่มส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเนาะมีเสียงเป๊ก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 ขึ้นมา
เรียบร้อย เรียบร้อย
หรี่ไฟหรี่ไฟ
ปิดแล้วค่ะแล้วก็
ปิดไฟแล้ว
เอา
เราก็เตรียมตักใส่จาน ก็มีเทคนิคของเราก็คือเรากะเพราใส่ทีหลังแล้วก็เอาเส้นมาหมกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อกลิ่นกะเพราจะได้พอดีนะครับ ไม่ดำไม่ไหม้ไม่แบบ มันไม่โดนความร้อนมากๆนะครับ โดยปกติแล้วกะเพรากินสดๆก็ได้อยู่แล้ว เอาสองอันไหมพริกสองอันไหม
พริกไหนเนี่ยเหรอ